บ่แมนบ่แมนบ่แมนดอกนั้นบ่แมน อีกดอกนึงอีกดอกนึง ดอกนึง บ่แมนดอกนั้นอีกดอกนึง บ่แมนเอ้า อีกดอกนึง ก็นี่ละดอกรักนั่นแหละแต่บ่แมนดอกนั้นอีกดอกนึง
ไปแกล้งตา
บ่แมนบ่แมนจะไปหักอีกดอกนึง มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวซี่ให้เบิ้งว่าดอกใดโอ้ยพ่อก็ได้ นี่นี่ดอกนี่ดอกนี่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 เห็นมั้เนี่ย เด็ดมา
มันเกี่ยวเองกับดอกนั่น
เออนั่นละ นั่นละเด็ดมา เออ